By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็ เป็นเวลา6 โมงแลงนะครับ หรือ 18:18 น.นะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ลานสหไทยนะครับท่านผู้ชม ฝนตกทั้งวันเลยครับฟ้าเขาก็เปิดออกครับเพิ่งจะได้เห็นแสงแดดนะครับผมนี่ นะครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับภาวนาอย่าเพิ่งตกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเก็บผ้าแล้วครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูมุมสูงครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับผม ชุดรอบแรงกับเขามาแล้วครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นแป้งไอ้ ที่วางที่สลิงนะครับ น่าจะลงอยู่ตรงนี้นะครับของผม ลงอยู่ตรงนี้ต่อคู่สกุลนะครับผมมีแป้งกลับด้วย5 ลูกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามาคันสุดท้ายครับ พี่น้อง ทำไมถึงมาคันสุดท้ายก็คือ ผมที่วางเลย ผมขึ้นเมื่อวานคันเดียวนะครับคันสุดท้ายอันนี้ขึ้นตั้งแต่ วันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์ วันอังคารอีกนะครับของผมขึ้นวันจันทร์แล้วก็ได้มาลงเลย นะครับมี2 คันที่ได้ลงนะครับที่เหลือก็ลงวันอังคาร ลงวันที่3นะครับ เนี่ยตอนนี้คันนี้ก็ออก ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมไป ตรงไหน น่าจะกินข้าวก่อนหรือเปล่า กินข้าวก่อนบ่ กินข้าวก่อนนะ ครับผมครับ <laughs> สอง <laughs> ตามสบายครับตามสบาย เอาของเราฝั่งนี้ก่อนบ่พี่ของเราฝั่งนี้ก่อนล่ะ ฝั่งนี้บ่ มันต้องมีฝั่งนี้50 ลูกได้ยินวางกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับคู่สกุล ไปแล้ว ก็ตอนที่ผมเข้ามาก็เริ่มจะวุ่นวายนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ คลี่คลายออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ผู้ใดก็ย่านฝนตกนะครับพี่น้อง ผู้ใดก็ย่านฝนตกบ่กล้าเก็บแบบนี้นะครับค่อยๆเลิกออกมาวันนี้เวลาขยับมันก็ขยับยากครับกลัวเหยียบผ้าใบตัวเอง นะครับ อยู่ใต้สะพานครับ สะพานภูมิพล1บ่ แม่นบ่วะ โอ้บ่เห็น จำไว้ได้พี่น้องหลงบ้านนะครับนี่ครับ มุมสูงครับ อันนี้ก็จะเป็นรถลานที่ ไว้บรรจุไว้ใส่ตู้ไปลงเรือ อีซู 360ครับมีแต่รถใหม่เลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแป้งพีสลิงนะครับ ของผมก็วางพื้นครับวางพื้นมา ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขาพักเบรกอยู่ยังไม่วุ่นวายเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวพอเริ่มทำงานปุ๊บก็จะวุ่นวายทีนี้ เดี๋ยวผมไปแอบฝั่งนี้ดีกว่านะครับจอดกลางพดเดี๋ยวเพิ่นว่า นะครับ ไปกันเลยครับ เฮ้ยจะมาขึ้นอีกจอด เฮ้ยจอดได้นี่มาเพราะว่ามันมา โอ้ยเหลี่ยมาอีกแล้ว โอ้ลมหวนมันมาแล้วครับ ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเฝ้าตกเลย คนงานกันไปกินข้าวอยู่นะ ฝนว่าตกผมก็บ่ว่าดอกนะครับ ฝนตกนี่มันหลายแต่อันนี้เป็นตู้เต็มนะครับ นี่เป็นตู้เต็ม นี่ครับของเรา ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม สะพานภูมิพล2ครับ เชิญเนี่ย เห็นปะ แสงแดดเริ่มออกครับ ทางออกไปไกลๆนี่ครับของผมก็จะบรรจุในตู้นี้นะครับ สองตู้นี้นะครับ ของผมใส่มาแค่30 ตันนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้32นะครับคือแป้ง ปิดท้ายนะครับปิดล็อตปิดท้ายคือเหลือเท่านี้นะ นี่ครับท่านผู้ชมสภาพบางโคลนแตกนะครับยางแตกวันนั้น แตกเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะแตกอีกอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นลวดนะครับ เส้นในเนี่ย ที่เห็นก็เป็นเส้นลวดนะครับ นี่ก็แตก เหล็กขาดนะครับเหล็กตัวยึดบางคนขาดทั้งสองข้างแล้วก็ ตัวเกาะ ด้วยตัวนี้ก็จะแตกอยู่แล้ว นะครับ เป็นในอนุภาค ร้ายแรงมากครับ ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็เสียหายอย่างนี้แหละพี่น้องนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็แจ้งทางเฮียไปแล้ว นะครับ เนี่ย ถ้า พ้นแถวนี้ไปถือว่าสุดยอดนะครับยางเส้นนี้ถือว่าทนมากๆนะครับ แต่ผมมีอะไรอยู่เส้นหนึ่งนะครับหอยไว้พุ่น นี่ครับยางอะไร ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายพานนะครับ แก้ขัดนะครับเวลาสายพานแอร์ขาด พอเคยพอแล้วนะครับสายพานเก่าอย่าทิ้งนะครับเวลาสายพานแอร์ขาดนี่เป็นตายป่ะครับ ห้อนนะครับ นี่นะครับโอ้ไม่เห็นรถเจ้าของ ผมอุตส่าห์รักษาไว้อย่างดีนะแต่ มันรักษาไว้ไม่ได้ครับถ้าเราไม่เปลี่ยนยาง คิดดูว่ามันแรงระเบิดอะท่านผู้ชม คนละเศษอันนี้มันนะ เต็มพื้นเลย นะครับ แรงระเบิด ที่จริงอ่ะไอตัวนี้ที่มันขาดนี่มันพับลงนะครับมันพับลงมาใส่ยางผมก็เลยงัดขึ้นมันก็เลยหัก ตัวนี้มันกัน แต่ไอตัวนี้นี่ คือแรงยางแรงระเบิดกับข้างหน้าน่าจะฟาดนะครับ ระเบิดตรงนี้แล้วก็ฟาดไปข้างหน้า เรียบร้อยดีนะครับผม นี่ก็จะเป็น อะไรที่ผมเก็บไว้นะครับเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ที่มันหัก ตัวยึดบังโคลนนะครับ อันนี้ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ยางแทงร่องนะครับ ยางแทงร่องตัวนี้หมดแล้วครับ เอ้ย ตัวนี้ก็แทงร่องครับ ข้างในก็แทงร่อง เป็นยางเปอร์เซ็นต์ นะครับเส้นละ 2,000 บาท 2,000 กว่าบาท นะครับ ละเอียดครับไป ก็เจ้าบอกไทยใจที่มันแป้งเจ้าในร้อยเอ็ดแล้ว ร้อยเอ็ดครับไอ้พนะ <laughs> เดี๋ยวรออยู่นี่แหละเดี๋ยวยังไม่ต้อง คิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรอก เจ้าหน้าที่ที่ขับรถ เขาไปพักกันหมดแล้ว นะครับที่เหลือก็จะเป็น คนงานเหมากับ ชิปปิ้งตะลี่อะไรอย่างนี้นะครับคือเขาก็อยากเสร็จ มันไทยเข้ามาอีก เข้ามาอีกแล้วครับ รถพ่วงครับปีสู่360 FXZ 360รถพื้นเปียครับ รถพ่วงเปื่อย อันเขาว่า แอบนี่เพิ่นมาแอบเบิดเด้นี่ นะเห็นบ่วันนี้เขาเข้าบ่ได้ที่บาท ตายแล้ว เสียกูไปจอดทางไหนหน่อย รถก็ ไม่ได้ล้างเที่ยวนี้ไม่ได้ล้างนะครับก็คือ ไปล่อใส่แป้งอัน น้ำมันโยงถึงแล้วฝนตกมันก็ไหลลงมานะไม่ได้ล้าง นะครับเพราะว่า เป็นอย่างมาที่มันแล่นมาฝนตกเบิดขึ้นมาพี่น้องผมก็เลยบ่ได้ล้าง นี่ก็เสร็จไปแล้วครับ โอ้เห็นยังไงอย่างนี้วาสนาได้ขี้ขึ้นบนหมด ถ้ามีเป็นของตัวเองเนี่ยผมจะทั้งถูทั้งเสร็จเลยแต่ขนาดนี้ผมก็เสร็จดูอยู่ด้วย แต่ก่อนมาขับท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันเป็นยังไง นะครับ แต่ว่าก็ว่าอยากเปรียบเทียบหรอกน่าจะดีก็ดีเหมือนกัน การ คือยังมันหลุดออกมาแต่ท่านผู้ชม หัวฉีดรั่วจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเปิดขึ้นปุ๊บ ติดปุ๊บเนี่ยจะเริ่มไหลลงสังเกตดูดี ไหลลงยังทันตาเห็นเลยนะครับ เอากล้องจะเป็นม่วงๆอันนี้ผมก็ปิดไว้นะครับเมื่อกี้มันก็ไหลลงมาถึงนี้เปิดใส่อีกอะ เปิดเทศยังวะไอ้พวกเจ้าบึ้ง <laughs> เปิดในพวกเจ้าบึ้งครับ ย่างอ้อมรถเรียนอยู่นี่แล้วพี่น้องพวกเจ้าไปพักเบรกเดียว นะครับผม ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็เป็น สถานการณ์ในช่วงเย็นนะครับตอน รอลงนะครับก็คือขั้นสุดท้ายนะครับมีแป้งกลับด้วยฮะลูก ลืมบอก ไปบอกเรา พ่อชาญก็ติดเวลา นะครับอยู่ในคลองเตยก็น่าจะไปพร้อมๆกันแหละกว่าผมจะลงเสร็จนี่ก็จะ กว่าจะมาทำก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งส่วนลงแล้วก็อีก2 ทุ่ม ส่วนนู่นนี่นั่นแล้วก็อีก2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มพอชาร์จออกมาพร้อมกันพอดีพี่น้อง ไปด้วยกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับโอ้ เสียงแหบเสียงแห้งนะครับ เก็บคอครับ ผมเป็นโควิดดิตรวจแล้วยืนยันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ